จริงจริงๆก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องผ่าตัดจริงๆแล้ว ผมเจอผมไปเวทีไหนเนี่ย ผมก็มักจะมีคนที่แบบ
ค่ะ
ล้อผมว่าแบบทำไมไมค์พี่ตูนไม่ดังเลย
พี่ตูนดื่มน้ำค่ะ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวมีดื่มด้วยค่ะ
เขาก็จะชอบบอกว่าพี่ตูนทำไมพูดเบาๆอะไรเงี้ยแบบ
ค่ะ
ทำไมเสียงแบบแต่วันนี้ผมเจอคนที่พูดเบากว่าผมแล้ว แล้วผมก็ค่อนข้างเป็นห่วงแฟนแฟนๆที่มาเชียร์ในวันนี้ว่าจะฟังเราคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
นี่ขอเคลียร์กับพี่ตูนตรงนี้ค่ะตรงนี้เลย
เราพูดเบากันจริงๆเนาะ เราครับ
ค่ะ
แต่เราพูดเบากันจริง
อยู่ใกล้กองค่ะ พี่ตูนว่าอะไรนะคะ ไม่ได้ยินเลยค่ะ
ๆผมว่าเราพูดเบากันจริงๆ
คือใช่พี่ตูนเบาแล้วไอ้กองก็ตีตลอดพี่ไม่รู้จะแยกประสาทยังไง